ดูแล้วอย่าลืมกดซับด้วยนะ สวัสดีครับพวกผมบัดดี้เอ็นเซมิวสิกอีกแล้วนะครับผมวันนี้ผมจะไปร้านเพื่อนนะครับได้ข่าวว่าเพื่อนผมอะ น้องแอมมี่นั่นเองนะครับมาเปิดร้านใหม่นะครับเป็นร้านขายหมูปิ้งนั่นเองผมจะไปป่วนสักหน่อยว่า อยากรู้ไปกันว่ามันจะอร่อยแค่ไหนนะเฮ้ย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 ทำไมสักกลินต้องมาด้วยเฮ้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 ยโอเคแล้วก็ไปลองกันเลยดีกว่านะครับไป มาวันนี้เราก็ มาซื้อหมูปิ้งกันนะครับผมโอ้โหดูแม่ค้าเรา นี่ไม้กี่บาทเนี่ยวันนี้
วันนี้ไม้สิบบาทซื้อสิบไม้แถมหนึ่งไม้ค่ะ
ซื้อสิบไม้แถมหนึ่งไม้ซะด้วยโอ้มีขายคู่กับเอ่ออะไรเนี่ย
สลัดโรอร่อยมาก
อร่อยมากค่ะ <laughs> จัดไปเลย
ดูหน้าตาค่ะดูหน้าตา
จัดไปเลย
ผักสดมากค่ะดู
ผักสด นะ
ค่ะ
โอ้
ดูหมูนะคะดูหมูนะคะ
นี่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 
ไม้ ช่ำช่ำค่ะ
ช้ำช้ำแม่
ช่ำช่ำ
เกิดมาเพื่อสิ่งนี้
อร่อยจัดเลยอย่าไปกินกับคู่กะ เอามาสัก เอ่อ
วันนี้เอากี่ไม้ดีจ๊ะ
เอาสักสิบไม้มา สิบไม้จัดมาเลย อ่ะ
มาเลยค่ะวันนี้
โอเคนะ วันนี้ไอ แชมป์ดอยดอยสั้นเราอิ่มแน่นอนกิน โอ้โหดูการราดน้ำน้ำจิ้มนะครับผมโอ้โห
ดูไม้นะคะดูไม้นะคะ
หมูใหญ่
หัวใหญ่ค่ะ
หมูใหญ่ครับนี่หมูนี่หมักเองหรืออะไรเนี่ย
หมักเองจ้า
หมักเองด้วย
หมักเองเสียบเองค่ะกับมือนะคะ
อืมครับเห็นแล้วน้ำลายสอครับผม อืมจัดไป จัดได้สะสมใจแล้ววันนี้เฮ้ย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 จักรินก็มา
สะสมใจแน่นอน
อืม นี่ เลยร้านบ้านน้ำเย็นนี่คือปิดไปแป๊บหนึ่งหรือไง
ชั่วคราวค่ะชั่วคราวอาจจะกลับมาใหม่นะคะ
ชั่วคราว เอ่อขายขายน้ำเสร็จแล้วก็มาขายเอ่อหมูปิ้งต่อขายหมูปิ้งเสร็จก็ไปขายน้ำต่อ
อาจจะมีอย่างอื่นอนาคตรอดูกันต่อไปค่ะ
จัดไปครับผมโอ้
เราอาจจะมีเมนูใหม่ๆมา
อืม
ให้ผู้ชมนะคะ
โอเค โอเคครับผม โอ้ น่ากินมากเลยนะเนี่ย
น่ากินมาก
นี่ว่ากลิ่นหอมนะมันหอมแบบเอ่อผักอะไรอะโรยมัน
หอมมะกรูดนะคะ
อืมใช่ เข้าใจทำ มีชื่อไม่มีชื่อเรียกไหมเออเขาเรียกอะไร
อันนี้หมูปิ้งน้องแทนค่ะ ย่างจิ้มแจ่ว
หมูย่างจิ้มแจ่ว
หมูย่างจิ้มแจ่ว
หมูย่างจิ้มแจ่วนะขายอยู่ที่ตลาดนัด นะขายอยู่ที่ตลาดนัดห้วยยางโทนนะครับผมมา อุดหนุนกันได้เลย
ตลาดนัดหมูวันนาค่ะ
วันปกติทั่วไปก็ขายอยู่หน้าร้านหมูวันนานะครับมาติดมาก็แวะซื้อกันได้เลยนะครับผมโอเค นี่ครับได้ของแล้ว ครับ
ทาดา
โอเคได้แล้วเราก็ไปกินด้วยกันนะครับ โอเคนะครับผมเราก็จะมารีวิวร้านน้องแอมกันนะครับผมว่าหมูปิ้งน้ำจิ้มน้ำจิ้มแจ่วเนี่ยว่ามันจะอร่อยแค่ไหนนะครับผมลองมาเลย ครับ นี่นะครับผมโอ้โหดูหน้าตาซะก่อนนะ น่ากินนะเนี่ยมาโอ้
มันก็อย่าบังกูสิวะ
โห มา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 ลองมาชิมกันดิ
เป็นเนื้อที่น่ากินมากเลยนะครับ
อืม อืม อืม
อือหือ
อร่อยถูกใจ
อร่อยมากเลย
อืมนะ
อืม
ข้าวดีนะเนี่ย
น้ำจิ้มก็ยังดีเนื้อก็นุ่ม
เนื้อนุ่มอ่ะ อืมปัจจัยในการหมักอ่ะแบบหมัก
อืม
อร่อย
อืม
อืม แซ่บครับแซ่บ
อืมอร่อยมาก หวานกลมกล่อม ไม่เผ็ด
มันเป็นแบบว่า
ไม่ขืน
แต่ข้าวคั่วใส่พวก ผักเขาเรียกอะไรซอยผัก
อืม
หอมผักหอมผักอะไรเนี่ยเข้าอ่ะมันเข้ากับเนื้อมากนะ
กินแล้วเหมือนอะไรอ่ะ เขาเรียกคอหมูย่างอ่ะ
อืมข้าวหมูย่างนะ
รสชาติเออ
อืมอร่อย อืม กินข้าวกับผักนะ มันกินผักด้วย กินหมูก็ต้องกินผักอืม อืมอืม อร่อยอร่อย อืมอิ่มมึงแหละมึงอิ่มแหละ
ยิ้มยิ้มอร่อย
เออ
อร่อยมาก
อืม
แล้วช่องทางการติดต่ออยู่ที่ไหน
นี่เลยนะ อยากซื้อนะร้านน้องแอมนะเดี๋ยวขึ้นรูปไว้ ร้านหมูวันนาร้านหมูวันนานะครับสาขาห้วยยางโทนนะไปซื้อกันได้เลยครับ วันปกติก็จะขายวันปกติก็จะขายหน้าร้านหมูวันนานะครับลองไปอุดหนุนก็ได้นะสาขาห้วยยางโทน
แล้ว ราคาเรื่องราคาเป็นไงถูกไหม
ไม้ละสิบบาทเอง
โอ้
หนึ่งร้อยซื้อสิบไม้แถมหนึ่งไม้นะครับไปอุดหนุนได้เลยครับ อืม
น้ำจิ้ม น้ำจิ้มอร่อยมาก
อืม
อืม
ได้แบบ
อืม
อืมจัง
อืม
อืม
ดีกว่าคลิปกินมาม่านะ
อืม เอาอีกไหมล่ะ
<laughs>
มันเริ่มผิดเรื่อยๆแล้ว
กลัวว่าหมอจะเลี้ยงไข้
คนละอารมณ์นะ
คลิปกินมาม่ามันก็ต้องมีมันก็ต้องมีคลิปสองคลิปสามต่อไปเรื่อยๆใช่ไหม
อืม อืม
อร่อยมากนะครับผมโอเคครับคลิปนี้ก็ขอลาแต่เพียงเท่านี้นะครับไว้โอกาสหน้าเราจะมารีวิวอะไรให้ดูอีกนะครับคอยให้ติด ติดตามฝากฝากกดแชร์กดไลค์กด subscribe ด้วยนะครับผมติดตามกันเยอะนะครับวันนี้ก็ลาไปก่อนครับบ๊ายบาย
บ๊ายบาย
โอเคนะครับใครที่ชื่นชอบคลิปของเรานะครับก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะครับกด subscribe แล้วกดติดตามกันเยอะๆนะครับสำหรับวันนี้ก็ขอลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ